เขาก็ติดคอโอ้ย สบายดีปะลุงก่อนคนรอ คนรอสบายดีปะลุงก่อน สบายดียามแรงเด้อปะลุงพาเพิ่นลงมาเบิ่งเอื้อยกับพ่อกำลังตัดหญ้า ต้นหมากกำไยเกิดแต่ผู้ ดินเฮาได้นี่ เขากินมาตามทางเลย <laughs> เกิดเองมัน ต้นหมากกำไยปะปะ ไปย่างย่างย่าง ย่างย่าง ย่างย่างบอกขี้ลูกสะเล็งนะไปย่าง ไปหาเอื้อยหาเอื้อย ลงมาถงหน้าปะลุงเอ้ย สี่อยากลงมานำเอื้อย เอื้อยขี่ซาเล้งลงมาแซวแซวอยากลงมาแล้วผู้น้องก็ได้ แม่ก็เลยขี่รถไฟฟ้าพากันลงมากับลูกชายบ่ไปทางไหนพี่พี่ย่างนะทางพี่ ย่างมาทางทางพี่เออทางนั้นแล้วหญ้าหลายเลย หืม อย่าลงอย่าลงน้ำอย่าลง ลงเฮ็ดหยังน้ำน่ะ มันสิมันสิน้ำสิกัดตีนนั่นย่าง ย่าง เอาเลยห้ำเอาแล้วแม่พามาพอชีดื้อแม่พาเมื่อได้สะแม่พาเมื่อได้ย่างตามคันหน้านี่ฮะเอื้อยนั่น โถ เบิ่งพ่อกำลังตัดหญ้า ทันว่าแม่พาเมื่อได้ มาแม่จูงเมื่อเมื่อ ตัดหญ้าไว้ให้งัว เออเบิ่งมึงแม่ฮุบก่อนฮุบหญ้านี่มันแน่เอ้ยฮุบเอาบ่เบิด ฮุบไปให้งัวเนาะ ย่างลูกย่าง ฮุบไปให้งัวก่อน เดี๋ยวก็สอบไป ได้พอ น้องลีก็ตัดสินใจ บ่บ่คุยกับไผเลยบ่คบกับไผเลย อยากอยู่เป็นโสด เอาว่ะ น้องลีก็ได้ ดีแล้วตามป้าลุงว่าแหละ อยู่ไปซะก่อนเนาะจากสิบแปดสิบเก้า โอ้มาหาเมื่อหูจักความขนาดป้าลุงเลย มันนี้ออกมาหา เลี้ยงงัวซอยโอ้เก็บหญ้าใส่กระสอบพูเมื่อจังแม่สิอาบน้ำให้เด้อ อืมเก่ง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  เก่งอะไรลูกชายแม่นี่ เฮ้ยเนยก็เก่งกันนะชาก็เก่ง ธันวาน้อยก็เก่ง มีแต่ผู้เก่งๆเนาะฮาม โหน มาซอยเลี้ยงงัว
เอาไปกินน้ำก่อน
น่าไม่ใช่ เอามาผีเลยเด้อ เอามาผีเลยเด้อ น้องเนย
สบายดีป่าลุง
ส่งขาดเป้าประจักน่ะ เออ โอ้ย
นี่
แล้วเอาหลีดเอามากินนี่พี่ถ่านั่งถ่าอยู่นี่แล้ว ห้ามห้ามบางอย่างยุบห้าม โอ้ยมึงลูกจำหยามาให้งัวผู้ อยู่ผู้ ลูกก็ได้ บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดมันสิบาดมือลูกผู้ผู้ไปเอาทางผู้ผู้ทางคันหน้าผู้เอิ้นเอ้ยเอ้ย จุงน้องไปแน่
มาพี่
จุงจุงให้เอิ้นเอ้ยจุงให้
นี่มาพี่
ขึ้นขึ้น
อือ
เออ
นี่แค่วันนี้เก็บอ่ะ
เก็บมาโลด น้องเนยมีแฟนหรือยัง
ยังไม่มี
ถูกต้องดีมาก
อ่ะแม่บอกให้ขับมาพี่ได้
ครับยัง
ขับรถสลิง
ว้า
เอานะอันนี้
เอาหน้ามาพี่
ขับรถสลิงมาบัง
บ่ต้องครับมาเอาถือเอา
บอบอ เอาไปพอดาวเนี่ยไปพูดโลด
ถือเอาถือเอา
ให้จะกินนะ
เออก็ถือเอา
โถเอาหญ้าใส่กระสอบโอ้อันน่ะขี้ดินได้ลูก โอ้แลนหาเอื่อยแล้วโห
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย รถที่ต้มเด้อ
ไผน่ะลีด
เดี๋ยวนะ
แม่นบ่
เห็นบ่
บ่แม่นนะ
ตาเด็กเจ้าหน้าดีกว่า มาหาเมืองน้ำเมืองปีเบิ่งเนาะมาเต็มขักแล้วหน่อย เออ
อะไร เออใช่ปะ
เอาไปครับ
เขาอยู่ไหน
หมอนี่เนาะอันนี้ก็เลาะใต้เลาะเหนือ กินน้ำบ่กินน้ำบ่ นั่งลง นั่งท้านั่งท้า
อือ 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 เออ
สิใส่เสื้อแขนยาวสูงแขนยาวก็บ่มาหุบหญ้าก็เอื้อยก็
มัน มัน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 
สอบมาให้สอบมา
ไม่กับสอบ
ได้สองสอบ กินน้ำยังไง
กินโลมันหิว
มาใหม่หกสอบ เด็กก็สี่ เออ
กินโลบางรายยากะ
เออ เออ
หืม
เออ
ขอบใจเด้อ ปวดไปเลยดักกบหน่อยไปแล้ว
อย่ามาเด้ออย่ามาเด้อตกคุมเด้อเด้อ
เจ้าคุ้มทางหนาเด้อ
แม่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  แม่
ไปก่อนโลกบ่ต้องวน พันวนแม่พาเมื่อ นี่บางแน่เข่าเฮานี่บางแน่มันแห้งนี่ เป็นหน้าดินดากแล้วแห้งเขานะแห้งกรอบลง เท่านี้นะคือสิบ่ได้หลายดอกแค่นี้ เบิ่งไกลๆลูกเบิ่งไกลๆพอตัดหญ้านี่แน่บักขามผู้ดกก็ได้ปะลุงเอ้ยผู้ ดกก็ได้บักขามนะ ขามน้อย
ฮะยังนี่
น้ำน้ำ
จะทานนะคะจะทานจ้ะ
อย่าไปหยอกมันนะเนยเอามาเอามาน้องนะพายางมาพี่
มุกเลยมุกเลย
น่ะ คอยคำลงแรง พาเพกหน่อยมาเบิ่งพี่พี่ ในปุ๋ยมันไปหาหยังปุ๋ยปุ๋ยนะฮะ เขาแถวนี้ก็งามอยู่ที่ แค่มันหน้าเขาเจ้าเนี่ยมันได้น้ำฟุก น้ำมันขี้หมูเขาเจ้าเลี้ยงหมูเด้นะทางโฮงซีนะ มีโฮงซีแล้วก็เลี้ยงหมูนี่คือฟาร์มหมูเขาเจ้า เขาเจ้าก็ปล่อยน้ำลงมาก็ เขาเฮาก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็ได้ ได้น้อย ก็น่าอยู่มันก็พอได้เก็บเกี่ยวอยู่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอ้ยฮุบหญ้าน่ะเบิ่งดู เก่งเก่งอันนี้ก็เก่งอลีก็เก่งนัชชาก็เก่ง มาหามเด้ซะ หามก็เก่งอยู่บ่ <laughs> มาหามน้อยก็เก่งเบิ่งเด้อเอ้ยนัชชากวาดผู้เดียวผู้ผู้ ลาผู้ผู้ ใส่เสื้อแขนยาวแน่ใส่สูงขายาวแน่มันจะบ่คันคาย งานหันซ่าบ่เฮ็ด มีแต่กวาดหมอนี่ทีมงานกวาดเด้ ซาหน่อยฮะ ไปน้อยน้อยกันยัดกระสอบ ใส่ท้อง ท้องกี่เดือนแล้ว
ท้องห้าเดือน
ห้าเดือนโอ้ มือได้ลูกสิออก
โอ้โห
หัว
สิบเดือนเหรอ
สิบ่ไปใกล้ลูกบ่ไปเฮ็ดเบิ่งได้เอิ้นอาชานี่เบิ่งนี่ เอิ้นอาชากวดตึ๊ดตึ๊ดอยู่
เบิ้งเนี่ย
พอแล้ว
งัวชนเด้องัวชนเด้อ แต่บ่ยาก
เดี๋ยวเพิ่นสิเมื่ออะไรได้ เมื่อป้าเอื้อยแล้วบ่ เมื่อป้าเอื้อยเนยเอื้อยอาชาแล้วบ่ เมื่อป้าแล้วบ่ จากเมื่อแล้วบัดนี้ แม่ก็สิพาเมื่อแล้วบัดนี้ มาจากเมื่อแล้วบ่ลูก หำน้อยอยากเมื่ออาบน้ำแล้วบ่ มันคันคายบ่ อืมไป เต้นข้ามเต้นข้าม อืมเป็นอะไรนะข้ามข้ามเต้นเต้น อึ๊บเฮ้ย ไปเมื่อ ไปแม่พาเมื่อปะ เมื่อเนาะ โอ้จากความเด้ออยากเมื่อกะยางน้อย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 เมื่อโลก ปีหน้านี่แห้ง บ่นี้ปีหน้านี่เว้าเป็นแล้ว อืม ปีนี้มาห้ามยังเว้าบ่ทันเป็น พาเพิ่นเมื่อเลย ยังตะอ้อยตะอ้อยเมื่อเลย เมื่อบ่ เมื่อบ่ลูก ไปเมื่อรถเฮาอยู่ไสรถเฮาน่ะ เออไปยังขี่รถเมื่อเนาะ มาหามาฮุบหญ้าให้งัวบ่ มาแล้วมาหากับเมื่อบ่ โอ้โห มาหาอย่าโยนของลงล่างเด้ออืมมาหาพ้นหูเด้อ มาหาอย่าตีเอื้อยเด้อ อืม ไปย่างย่างขี่รถไฟฟ้าเมื่อ ห่อนบ่ อืมเมื่อเนาะมือหามน้ำเนาะ อาบน้ำของน้ำเนาะ ไป พาพระเอกหน่อยเมื่อก่อนบัดนี้ปะลุง โถ เอื้อยก็พอ ยังกวดหญ้ายังฮุบหญ้ากันอยู่ ทันแล้วง่าย ตัดให้หกเจ็ดกระสอบ พอได้ไว้ให้งัวโอ้ยตามหอดอันนี้ ถอดออกบ่หมวกนะ ห่อนบ่ ไป แถวนี้ก็เป็นปลาเฮ็ดแต่มือนี้เฮ็ดบ่ออกเลย โอ้ยยุงฮะ เมื่อก่อนวันนี้ยุงคำเลยยุงเริ่มมาเลย พอกันคลิปหน้าเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชมบ๊ายบายบ๊ายบาย